3 2 1 โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถ Nissan X-Trail นะครับ รุ่น T32 ปี 2015 ลูกค้าแจ้งมาว่ามีปัญหาที่บูชปีกนกขาด แล้วก็ลูกหมากหลวม แล้วก็ดังที่พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็คืออะไรที่มันหลวมนะครับ ก็จะมีทั้งชุดลูกหมากเลย ก็จะเป็นบูชปีกนกนี้มันขาดแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ยึดติดกับตัวคานคัสซีรถนะครับผมตัวนี้ถ้ามันขาดมันจะทำให้รถเวลาขับแล้วรู้สึกว่าพวงมาลัยหลวมๆและเรื่อยๆล่อนๆนะครับผมอันนี้ก็จะมีบูชปีกนกใหญ่แล้วก็ตัวเล็กหูนะครับหมากปีกนกล่างนะครับผมตัวนี้เอาไป ซ่อมใหม่บิ้วใหม่ได้นะครับ ส่วนบูชยางเราก็สามารถอัดออกแล้วก็เปลี่ยนบูชใหม่เข้าไปได้ ตัวลูกหมากแหลกนะครับผมตัวนี้ก็หลวมแล้วนะครับจระบีเริ่มแห้งแล้วนะครับผมทำหน้าที่ติดกับแหลกพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ตัวลูกหมากกันชักตัวนี้ก็เริ่มหลวมยางขาดแหกฉีกขาดแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวลูกหมากกันโคลงนะครับผมตัวนี้ก็เริ่มหลวมและยางขาดเหมือนกันนะครับผมจระบีข้างในเริ่มแห้งแล้วตัวกระปุกแหลกพวงมาลัยตัวนี้ก็สำคัญเลยนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมไม่เหมือนรุ่นเก่าๆจะเป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ถ้ามันเริ่มหลวมแล้วเวลาขับผ่านรอยต่อหรือถนนไม่เรียบพวกนี้มันจะสั่นสะเทือนที่พวงมาลัยดังก๊อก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 วันนี้เราทำการซ่อมก็คือเอามากลึงบูชใหม่แล้วก็อัดจระบีเข้าไปใหม่นะครับผมอันนี้เป็นงานซ่อม อันนี้ก็คืออะไหล่ช่วงล่างของลูกหมากรถ Nissan X-Trail นะครับผม T32 นะครับ สินค้าที่เราทำการซ่อมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือลูกหมากกันชักตัวนอกนะครับผมจากที่มันหลวมๆแล้วก็ไปทำการซ่อมให้มันหนืดและให้มันแน่นขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือตัวลูกหมากแหลกทำการซ่อมแล้วก็อัดใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกหมากกันโคลงสินค้าตัวนี้เรามีของใหม่เปลี่ยนนะครับผม นี่คือลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกันฝุ่นแหลกกันฝุ่นกันน้ำที่มันจะเข้าไปในตัวแหลกพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็คือแหลกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับสำคัญเลยเพราะรุ่นนี้ถ้ามันหลวมที่แกนแหลกพวงมาลัยแล้วเวลาขับผ่านถนนไม่เรียบจะดังขึ้นที่พวงมาลัยดังกึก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 อะไรพวกนี้นะครับเราเอาไปกลึงบูชใหม่แล้วก็อัดจระบีเข้าไปช่วยให้มันหล่อลื่นได้นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว ปีกนกล่างใหญ่นะครับผมเราก็คือทำการเปลี่ยนบูชมาเรียบร้อยแล้วนะครับบูชล่างใหญ่ อันนี้บูชล่างเล็ก ตัวลูกหมากปีกนกเราก็เอาไป บิ้วใหม่อัดใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมชุดนี้เราก็ทำการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนพวกลูกหมากอยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 11,000 ไปดูกันตอนประกอบอีกทีหนึ่งนะครับโอเค นี้เราก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีเสียงดังแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามและ Subscribe ทางช่องโชจุ่งกรุ๊ปของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ